นะ
มันอยู่ในนั้นเอง
กายวิภาคของต้นยางคือส่วนประกอบต่างๆของต้นยางนะครับ เปลือก คือชิ้นส่วนด้านนอก เปลือกแบ่งออกเป็น2ชั้น 1 เปลือกแข็ง 2 เปลือกอ่อน
อย่าลองอย่าลอง
เปลือก อ่อนมีท่อน้ำยางมากกว่าเปลือกแข็ง หรือว่าเปลือกทราย ท่อน้ำยางจากไหลเวียนจาก ขวาไปซ้าย ตัด
ไม่กวนตอนมันให้ อ่านไม่ว่าหรอกอ่าน
กายวิภาค
เดี๋ยวให้ช่วยนะครับ
เอาตัวช่วย
เยื่อแคมเบียมนะคะ
อะไรอยู่ๆก็เยื่อแคมเบียม กายวิภาคของต้นยางมีอะไรบ้าง
กายวิภาคของต้นยาง แบ่งออกเป็นเปลือกเยื่อแคมเบียมเนื้อไม้ เปลือกเป็นส่วนที่อยู่นอกสุด แบ่งออกเป็นสองชั้นได้แก่เปลือกแข็งและเปลือกอ่อน โดยเฉพาะเปลือกอ่อนจะมีท่อน้ำยางมากกว่าเปลือกแข็ง ท่อน้ำยางเหล่านี้จะไหลเวียนจากขวาไปซ้ายและจำนวนท่อน้ำยางจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เยื่อแคมเบียมคือส่วนที่อยู่ระหว่างเปลือกกับเนื้อไม้ เป็นส่วนที่สร้างความเจริญเติบโตให้กับต้นยาง และเป็นส่วนที่ สร้างเปลือกงอกมาใหม่แทนที่เปลือกที่กรีดไปแล้ว การกรีดแต่ละครั้งไม่ควรทำลายเยื่อแคมเบียม โดยให้ห่าง
เดี๋ยวเอาหนังสือวางลงเลย นะครับหนังสือเพื่อนมีเดี๋ยวเพื่อนไปอ่านเองได้นะครับเอาตามความเข้าใจของเราที่เราเข้าใจว่ากายวิภาคของต้นยางมันคืออะไรหนังสือวาง นะไม่ให้อ่านเพื่อนอ่านได้ครับในหนังสือมันมี นะเอาที่เราเข้าใจนะเหมือนที่หัวหน้าต้นบอกนะครับกาย